หิวจังเลย ที่นี่ไม่มีอะไรให้กิน ทำอาหารเองก็ไม่เป็นด้วยสิ ถ้าโทรหาเนทก็คงดี เนททำอาหารเก่ง รู้งี้ขอคำปรึกษาเนทดีกว่า
ฮัลโหล มีอะไรเหรอ
อยู่หอฉันไม่มีอะไรกินเลย ทำอาหารก็ไม่ค่อยเป็นด้วย มีอะไรแนะนำไหม
อืแล้วในตู้เย็นเธอมีอะไรบ้างอะ
ก็มีแค่ไอติม ไซรัปเมลอนโซดา ไข่ไก่ เห็ด นมสด ข้าว แล้วก็กุ้ง มีแต่ขนมอะ
ก็มีไข่กับข้าวไง เอามาทำข้าวไข่ข้นกุ้งสิ
ไม่เอาหรอก ล้างกระทะยากจะตาย
โอ๊ย สมัยเนี้ยเขาใช้ไมโครเวฟกันแล้ว มันทำได้ง่ายๆเชื่อฉันสิ
มันทำยังไงเนี่ย
วางโทรศัพท์เธอทิ้งไว้เลย เดี๋ยวฉันจะอธิบายเอง อย่างแรกเลยนะ เธอต้องเอากุ้งมาแกะเปลือกก่อน เธอใช้ไม้จิ้มฟันจิ้มลงไปที่สันหลังของกุ้ง เพื่อที่จะเอาเส้นดำๆออก จากนั้นเนี่ยให้นำกุ้งแล้วก็เห็ดหอมจากตู้เย็นใส่เข้าไปในไมโครเวฟ ตั้งอุณหภูมิ 320 วัตต์ เป็นเวลา 3 นาที
ระหว่างรอทำอะไรดีอะ
ก็ไปเตรียมไข่ไง ตอกไข่ใส่ลงไปในชาม แล้วก็ตามด้วยนม ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส น้ำมันหอย กุ้ง แล้วก็เห็ดที่เตรียมไว้เมื่อกี้ จากนั้นก็คนให้เข้ากันเลย เมื่อเธอคนเข้ากันเสร็จเนี่ย เธอจะได้เนื้อที่แบบเนียนๆเลยแหละ จากนั้นก็ให้เธอไปเตรียมจานนะ แล้วก็ทาน้ำมันลงไป แล้วเธอก็เทชามที่คนเมื่อกี้ลงไปครึ่งหนึ่งก่อนนะ จากนั้นเธอก็เอาไปเข้าไมโครเวฟ 320 วัตต์ เป็นเวลา 3 นาทีเหมือนเดิมเลย ในรอบที่2เนี่ย เธอต้องใช้พายยางแซะไม่ให้ไข่ติดจาน จากนั้นเนี่ยเธอเอากุ้งแล้วก็เห็ดหอมเนี่ยวางไว้บนไข่ แล้วก็เธอก็เอาใส่ไมโครเวฟได้เลยนะ ตั้งอุณหภูมิเท่าเดิมเลย เป็นเวลา 3-5 นาที แค่นี้เอง ง่ายไหมล่ะ
ง่ายจริงๆด้วย แต่ฉันก็อยากกินเครื่องดื่มที่มันสดชื่นเหมือนกันอะ
ฉันแนะนำครีมโซดานะ ทำง่ายมากเลย ให้เธอเตรียมแก้วแล้วก็น้ำแข็ง จากนั้นเธอก็ใส่น้ำแข็งลงไปในแก้ว แล้วก็เทไซรัปเมลอนลงต่อไปเลย ก่อนที่จะเทโซดาลงไปในไซรัป และตัดไอศกรีมก่อนที่จะวางลงไปบนโซดา
นี่นี่ตู้เย็นฉันมีเชอร์รี่ด้วย วางเชอร์รี่ลงไปเพิ่มแล้วน่ากินมากเลย ว้าว น่ากิน กินแล้วนะคะ